ตรงนี้อยู่ที่สวนดอกไม้นะฮะอยู่ อ่าห้วยแล้ง นะครับตำบลห้วยแล้ง อ่าบ้านหนองปลานะฮะหมู่หนึ่งนะครับ ไม่ได้เข้ามาดูนะฮะสุดท้ายแล้วขโมยมันขโมยไปหมดเลยตู้เย็น อ่าปั๊มน้ำอัตโนมัติ นะครับ ถังนะฮะถังขนาดใหญ่นะฮะ สี่พัน ลิตรนะครับสิบแปดใบ ที่มันขนไปนะครับและก็เหล็กเหล็กเส้นตัวนี้อีกนะครับตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังอ่าไล่ดูนะครับ เดี๋ยวใครแจ้งเบาะแสมาที่ลุงนะครับหรือไปที่ตำรวจหล่มสักนะครับลุงให้ค่าแจ้งเบาะแส สองหมื่น บาทนะฮะ นี่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับนี่เหล็กกล่องตัวนี้เลยครับ เหล็กกล่องตัวนี้นะครับนี่ นี่สังเกตนะครับ อ่าถ้าเป็นตองเก้า มันเอาไปขายที่ไหนแจ้งเบาะแสมาเหล็กอยู่ตรงนี้ประมาณหกสิบเส้นนะครับหกสิบเส้นนะครับอ่า แล้วก็ อ่าตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังดูอยู่นะครับว่า อ่า อะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ นี่กระจกกระจกมันงัดออกมานะฮะกระจกมันงัดออกมานะฮะ แทงน้ำอยู่ตรงนี้นะครับนี่รอยตัดใหม่ๆเลยครับนี่ ยังเป็นฝุ่นผงถ้าเกิดสมมุติว่าอ่าฝนตกนาน ฝนตกมาแล้วมันก็ต้องกลบ สวนศาสตร์มันต้องกลบตรงนี้ต้องมีลายมือนะฮะมีลายมือจับแน่นอนมันจะใช้เลื่อยตัดโดยที่ อ่า โดยที่ไม่จับเป็นไปไม่ได้ นะครับ แท้งตรงนี้ สี่พัน ลิตรนะครับนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว แล้วก็อยู่ด้านหลังอีกหกตัวอยู่ด้านข้างอีกหกตัว นะครับทั้งหมดสิบแปดตัว ความเสียหายตรงนี้เกิดขึ้นน่าไม่ต่ำกว่า สี่แสน ไม่ต่ำกว่า สี่แสน นะครับอ่านี่รอยมันลากลงไปครับนี่ รอยลากลงไป นะครับรอยลากฝาหลุดเห็นไหมฮะ ฝาหลุด แล้วก็มีรอยรถเข้ามาเดี๋ยวเราจะให้ทาง สืบนะฮะ ทางสายสืบเขาเป็นคนจัดการซึ่ง แท้งใบใหญ่มากนะฮะ สี่พัน ลิตรไม่ใช่เล็กนะ สี่พัน ลิตรไม่ได้เล็ก คือมันออกซ้ายหรือออกขวายังไงก็ตามมีกล้องวงจร ผมว่านะครับใครที่เห็นเบาะแสหรือใครเคยเห็นรถ นะฮะใครที่เคยเห็นรถ ขนแท้งน้ำสีน้ำเงิน ใครที่เคยเห็นแท้งน้ำ อ่าขนแท้งน้ำสีน้ำเงินนะฮะแจ้งเบาะแสเลยนะครับเวลาไหนยังไงนะฮะลุงโทนี่มีรางวัลนำจับให้ สองหมื่น บาทนะครับอ่า สำหรับใครที่ อ่า มีเบาะแสแจ้งลุงเลย นะครับลุงจะเอาให้หนัก
ถ้าถ้าอยากมอบตัวเหรอพี่จะเปลี่ยนใจ
คือถ้าจะมอบตัวก็มามอบ นะแต่ของมึงต้องเอามาคืนกูให้ครบ นะครับมึงเอาอะไรไปบ้างตู้เย็นปั๊มน้ำสองตัว นะแท้งน้ำอีกสิบแปดตัว อันนี้ทางกำนันนะครับอันนี้ทางกำนันแล้วก็อันนี้ทางสืบนะครับขออนุญาตครับพี่ นี่ร้อยเวรนะครับร้อยเวร นะครับ ร้อยเวรนะครับ
เสร็จแล้วยังเสร็จแล้วจะได้ถ่าย
อ่ะ
จะได้ถ่ายรูป
ทีนี้เนี่ยเดี๋ยว ตรงนี้ผมมองมองแล้วนะครับเยอะครับนะฮะไม่มีกล้องวงจรพอดีลุงไม่ค่อยได้อยู่ไม่ได้มานะครับก็ไม่คิดว่ามันจะหายเยอะขนาดนี้ มันน่าจะมาเอาให้หมดแหละครับแต่ว่าเห็นก่อน มันไม่น่าจะมาละ นะครับเดี๋ยวใครที่เจอรถขน แท้งน้ำขนาด สี่พัน ลิตรสีน้ำเงินวิ่งเส้น แยกน้ำชุน ไปภูทับเบิก ไปหล่มเก่า นะฮะไปหล่มสักไปหล่มเก่าเส้นนี้นะฮะเส้นเส้นไปภูทับเบิกนะครับแจ้งเบาะแสมาครับลุงให้รางวัลนำจับ สองหมื่น บาท สวัสดีครับ